สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เหมือนเดิมคือเก่าค่ะมาพบกับล็อกกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube กับในเวลาค่ำคืน วันนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด อ่า ประจำวันพุธเนาะมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามกัน ในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะลงตัวเลขแนวทางสรุปเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะคลิปนี้จะเป็นของเจ็ดเซียนสำหรับเลขเด่นรวมเซียน เลขเด่นรวมเซียนก็จะมีของเจตาพารวย ชอชัยชาญ อเพชร เจปากแดง ล็อกเทียนทะเล ล็อกหนองบัว แล้วก็ ล็อกอุดรเนาะกับตัวเลขแนวทางในค่ำคืนนี้กับคลิปนี้คลิปแรกของวันเนาะ เมื่อคืนนี้ล็อกกี้ก็ต้องขออภัยหลายๆที่ลงแนวทางอ่าสรุปเด่นรวมเซียนให้บ่ทันเนาะบ่ว่าจะเป็นของเก้าเซียนแล้วก็เจ็ดเซียนเนาะค่ะ ล็อกกี้ก็ลืมข่าวนึกเข้าใจว่าเมื่อวานวันอาทิตย์เสยว่ากลับมามาสิมาลงว่าซั่นว่าสิมาลงแนวทาง มานั่งแล้วว่ากำลังจะอัดคลิป นั่งไปนั่งมาเลยคิดพ้อเอ้ามื้อนี้วันจันทร์ จนสิสองทุ่มแล้วนะคะก็เลยอัด อัดบ่ทันเลยไม่ได้อัดเนาะเลยบ่ได้อัดต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆแต่พอ เอฟ ซี ว่าเอ้าเป็นหยังคือคือบ่ทันได้เห็นคือบ่ทันได้ลงต้องขออภัยกับคนที่ คอมเมนต์เข้ามาแล้วเราคิดว่าเดี๋ยวเย็นนี้ลงให้เอาเนาะเรากิ๊กยังเข้าใจว่าเป็นวันอาทิตย์เสยทั้งๆที่วันจันทร์เมิดมื้อเนาะ อ่ะเอามื้อนี้เอาไปใหม่ตามตัวเนาะค่ะมื้อนี้ในคลิปนี้คลิปเดียวเจ็ดเซียนดังแล้วก็สรุปเด่นรวมเซียนไปพร้อมเนาะกับตัวเลขแนวทาง ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามตลอดต่อเนื่องแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเปิดใจรับชมรับฟังของทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ เลขทุกตัวนะคะเหมือนเดิมคือเก่าเอาไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันพุธกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะเลขเด่นรวมเซียนเลขเด่นเด่นที่เก้ารองที่หกจับคู่ชน บ่เข้าเนาะกับตัวเลขแนวทางอ่าเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียน ของเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ว่าของวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็เข้าอยู่เนาะค่ะเข้าที่เด่นห้าเด่นห้า แล้วก็วันที่ยี่สิบสามเข้าทั้งสองตัวทั้งสองแล้วก็แปด เลขเด่นแล้วก็เลขรองเนาะทั้งบนทั้งล่าง มางวดนี้เลยหลุดไปเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆแล้วเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ลงให้เนาะค่ะ ลงลงลงแต่ภาพนิ่งลงแต่ภาพนิ่งภาพนิ่งก็อาจจะบ่เห็นกันเนาะค่ะภาพ โพสต์อาจจะเห็นกันอยู่แต่เห็นบ่หลายเนาะ บ่ได้ลงคลิปให้ต้องขออภัยอัดต่องวดต่อเนื่องกับวันที่สามสิบกับเลขเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะงวดนี้ล็อกกิ๊กเอาเด่น เด่นที่ห้ารองที่สี่เนาะ เอาเลขจับคู่ชนกันหลายที่สุดมาเป็นตัวเลขเด่นแล้วก็เลขรองเนาะค่ะ เพราะว่าเลขเด่นกับเลขรองนี่มาคู่กัน งวดนี้ชนกันบ่หลายเนาะค่ะ ชนกันเกือบทุกคู่กับเลขเด่นของเจ็ดเซียนเนาะ ท่านมักแนวทางในคลิปนี้กับเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียน ก็ลองไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เด่นที่ห้ารองที่สี่จับคู่ชนกันก็จะมีห้าสอง ห้าสาม แล้วก็สี่ห้าค่ะ แนวทางในคืนนี้เนาะ แคปหน้าจอ เด่น <coughs> กับเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะ ต่อที่ล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดรงวดนี้เข้าไปเต็มๆ อาจจะบ่แม่น อาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะ แต่ว่า แต่ว่าเข้าเนาะค่ะ เข้าที่ศูนย์เจ็ด เต็มๆ แบบบ่ต้องกลับเนาะ กับศูนย์เจ็ด วิ่งรูดที่ศูนย์ได้ทั้งบนทั้งล่างแน่นอนกับตัวเลขแนวทาง เด่นที่ศูนย์ เลขก็ออกศูนย์เจ็ดกับศูนย์สองเนาะ มาศูนย์ สามบ่มาคือ เอฟ ซี ว่าอีหลี โดนแล้วพร้อมเนาะ มายากคัก อ่า เข้าไปเต็มๆเนาะสำหรับของเลขล็อกอุดรสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะสี่หนึ่งแบบบ่ต้องกลับคือกันของของเลขล็อกอุดร วันที่ยี่สิบห้าก็คือคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ของเลขล็อกอุดร งวดนี้งวดที่สองละ เขาสองงวดติดเนาะ ตามต่อแนวทางใหม่กับเลขล็อกอุดรกับลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่ห้ารออ่าเด่นที่ห้ากับหนึ่ง สองตัวหกหางมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดเน้นที่ห้าหนึ่ง หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหาง เบิ้ลห้าห้ากับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางมีห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่งเน้นที่ห้าหนึ่งหกกับห้าห้าหนึ่งค่ะสำหรับ เลขสามตัวสองหางของเลขล็อกอุดร เด่นที่ห้ากับหนึ่งค่ะ สองตัวเน้นที่ห้าหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดสามตัวเน้นที่ห้าหนึ่งหกกับห้าห้าหนึ่ง เลขล็อก อุดร ต่อ ของล็อกเทียน ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะเข้าไปที่วิ่งรูดแล้วก็จับคู่ จับคู่เขาที่ศูนย์เจ็ด แบบบ่ต้องกลับนะคะ ตรงตรงเต็มเต็มเต็มนะ อาจจะว่ามันตัวเน้นตัวเจาะ แต่ว่าจับคู่ผ่านจับคู่เข้า เลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นกะ มาเนาะค่ะ ถือว่า เดินดี เบิ่งงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าแต่วิ่งเนาะ ตัววิ่งวิ่งห้าสำหรับแนวทางของ ล็อกเทียนทะเล ต่อกับวันพุธที่สามสิบค่ะของล็อกเทียนทะเลวิ่งรูดเด่นที่เก้ากับศูนย์สองตัวหกหางมีเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามเน้นที่เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สามค่ะ ตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสี่หาง เลขเบิ้ลติดมีเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ค่ะสามตัวสามหางมีเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองแล้วก็เก้าเก้าศูนย์ เน้นที่เก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าเก้าศูนย์ค่ะสำหรับเลขสามตัวสองหาง ของล็อก เทียนทะเล เด่นที่เก้ากับศูนย์สองตัวเน้นที่เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์หนึ่งศูนย์สาม สามตัวเน้นที่เก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะแคปหน้าจอของล็อก ล็อกเทียนทะเล ไปต่อของล็อกหนองบัวจ้ะ ล็อกหนองบัวงวดนี้มาเจ็ดจ้ะวิ่งรูดเจ็ดเด่นที่เจ็ดสองตัวบ่ผ่านเนาะสามตัวไม่ผ่านบ่เป็นหยังนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดสองตัวมาตัวยังถือว่าเดินดีกับ แนวทางของล็อกอุดรมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้ว เพราะว่าสาม สามตัวตรงๆเพิ่นก็แตกมาแล้วเนาะ อาจจะหลุดไปสองงวดติด ที่ผ่านมาของเพิ่น สองงวดหรือสามงวด งวดนี้กำลังมาวิ่งรูดนะหลุดไปสามงวดเนาะ เริ่มเดินแล้วเดิน กับล็อกหนองบัวนะคะวิ่งรูดงวดนี้ให้เด่นที่เจ็ดกับสาม เจ็ดยังมานะคะเจ็ดกับสามสองตัว สองตัวหกหางมีเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า สามหกสามห้าสามสี่เน้นที่เจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็สามหกตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสามหางเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับสามสามสามตัวสามหางมีเจ็ดสามหกเจ็ดสามห้าเจ็ดเจ็ดสาม เน้นที่เจ็ดสามหกกับเจ็ดเจ็ดสามค่ะ ของล็อกหนองบัว แคปหน้าจอเอาเด่นที่เจ็ดกับสามค่ะ สองตัวเน้นที่เจ็ดสามเจ็ดห้าสามหก สามตัวเน้นที่เจ็ดสามหกเจ็ดเจ็ดสามของล็อกหนองบัว ต่อของเจตา งวดนี้หลุดไปเนาะค่ะหลังจากที่เข้ามาแล้วสามงวดติดติดสายวิ่งสายรูด ของเพิ่นก็หลุดเนาะงวดนี้หลุด จากสิบงวดเพิ่งจะหลุดไปสองค่ะ สิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดงวดหลุดสองงวดแล้วค่ะเพิ่งจะหลุดสองงวดเนาะ เกินครึ่งสำหรับของเจตาพารวยสามงวดติด ติดติดสำหรับเลขสองตัวที่เข้าไปเนาะสายวิ่งสายรูดก็เพิ่งจะหลุดไป งวดนี้งวดที่สอง ไปต่อไปใหม่กับแนวทางใหม่ของเจตาพารวย วันนี้วิ่งรูดสี่กับห้าเด่นที่สี่กับห้าค่ะสองตัวสี่หางมีสี่ห้าสี่หก ห้าสามห้าสองเน้นที่สี่ห้า ห้าสามตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหางเบิ้ลสี่สี่กับห้าห้าสามตัวสามหางมีสี่ห้าสามสี่ห้าสองสี่สี่ห้า เน้นที่สี่ห้าสามกับสี่สี่ห้า เลขสามตัวสองหาง เด่นที่สี่กับห้านะคะสายวิ่งรูดเด่นที่สี่กับห้าอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่ง แคปหน้าจอเด้อ เน้นสองตัวเน้นที่สี่ห้ากับห้าสาม สามตัวเน้นที่สี่ห้าสามกับสี่สี่ห้าค่ะสำหรับของเจตาพารวย แนวทางต่องวดอเพชรอเพชรงวดนี้หลุดเนาะค่ะต้องขออภัย เอฟ ซี งวดที่แล้วเข้าไปเต็มๆสำหรับตัวเลขแนวทางสี่หนึ่ง ตรงๆเต็มๆกับตัวเน้นตัวเจาะงวดนี้หลุดไป กับแนวทาง ของอเพชรอ่าไปต่อกับแนวทางใหม่ เอฟ ซี รอคอยกับวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่เก้ากับสามค่ะ สองตัวหกหางมีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า สามสองสามหนึ่งสามศูนย์เน้นที่เก้าสามกับสามหนึ่งค่ะเลขสองตัวสองหาง เบิ้ลเก้าเก้ากับสามสาม สามตัวสามหางมีสามเก้าหนึ่ง ไอ้เก้าสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่งค่ะเลขสามตัวแล้วก็สามเก้าสามแล้วก็สามสามศูนย์อ่าเน้นที่เก้าสามหนึ่งกับสามเก้าสาม เด่นที่เก้ากับสามเน้นที่เก้าสามกับสามหนึ่งสามตัวเน้นที่เก้าสามหนึ่งกับ สามเก้าสามค่ะ อเพชร มาต่อของชอชัยชาญ ของชอชัยชาญงวดนี้ก็รุดเนาะ รุดรุดรุด ของชอชัยชาญนี่ก็ถือว่าเดินดีนะสายวิ่งสายรูดสิบเอ็ดงวด หลุดไปสองคือกันสิบเอ็ดงวดหลุดไปสอง งวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาสายวิ่งสายรูด วิ่งรูดยังไม่เคยขาดเนาะเพิ่งจะขาดไปสองงวด แล้วก็ สองตัวจับคู่เข่า มางวดนี้หลุดไปนะคะคือหลุด หลุดไปเมื่อคืนนี้กับแนวทางของชอชัยชาญนี่ก็ถือว่าเดินดีเดินดีเดิน สิบงวดล็อกกิ๊กว่าผิดต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆสิบงวดเนาะ ต่อ ต่อแนวทางของชอชัยชาญกับแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดวันนี้เด่นที่หกกับสี่ค่ะ เด่นที่หกกับสี่สองตัวหกหางมีหกห้าหกสี่หกสาม สี่ห้าสี่สามสี่สอง เน้นที่หกห้า หกสาม สี่ห้าแล้วก็สี่สอง ตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสี่หางเบิ้ลหกหกกับสี่สี่สามตัวสามหางมีหกสี่ห้าหกสี่สองสี่หกห้า เน้นที่หกสี่สองกับสี่หกห้าค่ะ ตัวเลข ตัวเน้นตัวเจาะ เลขสามตัวของชอชัยชาญเนาะค่ะ สองตัว เลขเด่นเดเน้นอ่าเลขเด่นมีหกกับสี่เนาะเด่นที่หกกับสี่ สองตัวเน้นที่หกห้าหกสามสี่ห้าแล้วก็สี่สองค่ะ สามตัวเน้นที่หกสี่สองกับสี่หก สี่หกห้าชอชัยชาญ ต่อของเจปากแดง ของเจปากแดงเนาะค่ะหลุดงวดนี้ หลุด งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เจ็ดห้าออกตัวกลับเนาะ เจ็ดห้าตัวเน้นตัวเจาะ วิ่งรูดกอดคอกันมา งวดนี้หลุดไป ไปต่อไปใหม่กับแนวทางใหม่ของวันพุธที่สามสิบเหมือนเดิมคือเก่า กับแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่สองกับหนึ่งค่ะ ของเจปากแดง สองตัว หกหางมีสองหนึ่งสองห้าสองสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามเน้นที่สองหนึ่ง สองสี่ หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสามค่ะ ตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสี่หาง เบิ้ลสองสองกับหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางมีสองหนึ่งห้า สองห้าสองหนึ่งหนึ่งสอง เน้นที่สองหนึ่งห้ากับหนึ่งหนึ่งสองค่ะสำหรับ เลขสามตัวสองหางของเจ๊ปากแดงอ่ะ แคปหน้าจอเด่นงวดนี้ของเพิ่นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เด่นที่สองกับหนึ่ง สองตัวเน้นที่สองหนึ่งสองสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสามสามตัวเน้นที่สองหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง กับตัวเน้นตัวเจาะของเลข ลาวพัฒนาของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้เนาะค่ะเราคิดก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทางเจ็ดเซียนเนาะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวด แล้วก็ที่สำคัญ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะขอให้โชคขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง มักเซียนใดชอบเซียนใดในดวงใจรักเดียวใจเดียวจัดไปค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามบ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เปิดใจรับชมรับฟังกับลาวพัฒนาทางช่องล็อกกิก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ